เอาเลยครับ สวัสดีเพื่อนทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะมาแลกทั้ง FC แล้วก็ Cash กันเลยนะครับ ทั้ง PC แล้วก็ FOM นะ ทีเดียวไปเลยนะครับ เพิ่งมีเวลาว่างจริงๆนะ โอ้โห เข้ามาส่องในช่วงนี้นะครับ มูลค่าทีมนี่พุ่งพรวดกันเลยทีเดียวนะ โอ้โห ไม่ค่อยได้ติดตามเท่าไหร่นะครับ น้ำตาจะไหลเลยนะ ไม่ใช่ว่าดีใจนะครับ เสียใจ ราคาตำนานไม่ตกสักทีนะครับ โอเค การ์ดที่เราจะเปิดก็มี captain player ใช่ไหม best สองร้อยนะครับบวกสองถึงบวกห้า สองใบนะครับ แล้วก็ best ห้าสิบ best สามสิบ อีกอย่างละสี่ใบนะครับป่ะ อ่ะ อันนี้นะครับ ลุ้น world best แล้วก็ world legend นะครับ โอ้โห เดซยี่ครับ โอ้โห โนลองบอง แลกเชลนะครับ โอ้โห นี่ขนาดแลกเชลครับผม มันจะคุ้มไปไหน ไม่แปลกใจเลยทำไมตำนานแพงเหลือเกินนะครับ แล้วก็แวบๆว่ามันมีอะไรนะ แพ็คเงินใหม่ใช่ไหมได้เยอะมาก อือหือนะครับ ช่วงนี้ อือหือฮีโร่ครับ แสงม่วงสองตัวเลยครับ โอ้โหทำไมมันจะคุ้มอะไรปานนี้นะครับ CP อันเนี้ยก็แล้วแต่ดวงแล้วกันนะครับ best สองร้อยบวกสองถึงบวกห้า นี่ไง เจ็ด เอ็ม ครับ อื้อหือบวกสามขนาดบวกสามนะครับ โอเคครับ โอ้โห เป็นการแลกเชลที่ <laughs> พักหลังๆมามันคุ้มจริงๆนะครับ ก็เป็นการแลกเชลที่คุ้มค่าและน่าสนใจนะครับ อ่ะ ยังไงก็ขอให้ได้ตัวดีแบบผมแล้วกันนะ แล้วก็คืนนี้นะครับ เป็นวันสุดท้ายสิ้นเดือนนะครับ เที่ยงคืนมันก็จะรีเซ็ต เอ็ม พี นะครับ อย่าลืมไปใช้กันให้หมดนะครับ <laughs> ไม่จำเป็นต้องเติม cash มาซื้อของมันก็ได้นะ บางอย่างก็ใช้ เอ็ม พี ซื้อได้ฟรีเลยนะครับ โอเคสำหรับนี้ลาเพื่อนทุกคนไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ